สวัสดีครับ ผมครูมอนนะครับ วันนี้ผมมาที่โรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ ก็ผมจะเข้ามาดูฝ่ายวิชาการครับว่าเขาจะมา ทำงานแบบไหนกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม การเรียนรู้นะครับ ตามผมมาเลยครับ อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไป ดูนะครับ ขอฝากนิดนึงครับ ใครที่ยังไม่กดถูกใจเพจโรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ ฝากติดตามด้วยฝากกดเพจนะครับ ชื่อว่าโรงเรียนเจี้ยไช้เอกชนเพื่อการกุศลนะครับ ฝากเลยนะครับ ตามเลยฮะ อ๋อ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรตามฮะ สวัสดีครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานนะครับของ คุณครูสายนะครับอ่าครูสายก็ ไงครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำกรอบแนวคิดในการดำเนินงานนะคะ เพื่อสร้างนวัตกรรมค่ะ แล้วก็สร้างโมเดลนะคะ โมเดลในการทำนวัตกรรมของเรานะคะ
อ่าครับผม ส่วนทางโซนนี้นะครับ ก็ผมจะแนะนำมีหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือครูไม้นะครับ
ค่ะ อ่าส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปเล่มของสื่อที่เราจะใช้กับเด็กนะคะ จะเป็น เอ่อแบบฝึกหัดค่ะ มีทั้งหมดสามอย่างก็คือเขียนย่อความสรุปใจความสำคัญ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ่อเขียนเรื่องจากภาพจริงนะคะ
ครับผม อ่ามาทางโซนนี้มั้งครับ
ค่ะทางนี้ก็จะเป็น
เออเดี๋ยวครับเออเมื่อกี้ผมถ่ายครูไม้ไปแล้วทำไมคนนี้นั่งเหมือนครูไม้ครับ อ๋อเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อนี่ชื่อครูอะไรครับ
ครูเมย์ค่ะ
ครูเมย์นะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าใครสวยกว่ากันครับไปดูเอาเองนะ
<laughs> อันนี้จะเป็นแบบฝึกทักษะการเขียนเรื่องภาพค่ะ เป็นชิ้นงานให้เด็กทำในห้องเรียนค่ะ
อืมโอเคครับ ทางด้านโซนนู้นครับอ่า สุดท้ายครับก็คือ ใครเอ่ย ทำอะไรครับ
อันนี้ก็จะดูงานนะคะที่ว่าเด็กทำไปแล้วนะคะ ก็คือเอามาตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผมจากนั้นครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ กับ พรีเซนต์กระบวนการเรียนรู้ของนวัตกรรมนะครับว่าเขา มีการพูดถึงเกี่ยวกับวิชาการยังไงบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนีทวีโชตินะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์จัดขึ้นเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานนะคะ หรือ โอ เน็ต นั่นเองค่ะ ซึ่งทำในรูปแบบของ Best Practice นะคะ เพื่อยกระดับผลคะแนน โอ เน็ต นะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยมีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ขั้นวางแผนนะคะ ขั้นวางแผนเนี่ยก็จะมีการศึกษาผลคะแนนนะคะของเอ่อผลทดสอบ โอ เน็ต นะคะ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ แล้วก็พบว่าสาระการเขียนนะคะ เป็นสาระที่ควรได้รับการพัฒนานะคะ จากนั้นนะคะก็มีการประชุมภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ และประชุมกับฝ่ายวิชาการนะคะ เพื่อหาข้อมตินะคะ ในการพัฒนาการเขียนนักเรียนครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ และคณะทำงานนะคะ เพื่อเอ่อจัดทำนวัตกรรมนะคะ ออกแบบนวัตกรรม ออกแบบโมเดลนะคะ ในการพัฒนานักเรียนสาระการเขียนในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ได้ศึกษาทฤษฎีนะคะในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ ซึ่งผู้จัดทำก็ได้นำทฤษฎี พี ดี ซี เอ นะคะ เป็นวงจรคุณภาพนะคะ วงจรของ Deming นะคะ เพื่อมาประกอบการทำงานในครั้งนี้ค่ะ จากทฤษฎี พี ดี ซี เอ นี้นะคะ ก็จะมี เอ่อ P นะคะ ขั้นแผนนะคะ คือขั้นวางแผนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Do นะคะ ตัว D นะคะ ขั้นดำเนินงานนะคะ มี C check นะคะ ขั้นตรวจสอบนะคะ แล้วก็มี A นะคะ Action ก็คือขั้นแก้ไขปรับปรุงนะคะ ซึ่งทฤษฎี พี ดี ซี เอ เนี่ย ผู้จัดทำได้นำมาเพื่อประกอบการทำงานและออกแบบนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นที่สองนะคะ ขั้นดำเนินงานนะคะ เราก็ได้ออกแบบโมเดลนะคะ โดยใช้ทฤษฎี พี ดี ซี เอ นะคะ เลยได้โมเดล Write Model นะคะ ซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Write Model ก็จะประกอบไปด้วยตัว W นะคะ ก็คือ what to write ก็คือสิ่งที่เราต้องการจะเขียนนะคะ ต่อไปคือตัว R นะคะ คือ read read คือการอ่านนะคะ เราต้องมีการอ่านก่อนที่จะเขียนสิ่งสิ่งใดๆนะคะ ต่อมาก็คือคือตัว I ค่ะ ตัว I ก็คือ imaging นะคะ คือจินตนาการนะคะ ซึ่งใช้จินตนาการมาประกอบการเขียนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว T นะคะก็คือ Theory นะคะเป็นการเขียนโดยใช้ทฤษฎีในการเขียนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น E นะคะคือ Error นะคะเป็นการที่เราตรวจสอบข้อผิดพลาดจากงานเขียนของเรานะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัว S นะคะก็คือ Solve Problem นะคะก็จะเป็นการตรวจสอบหรือแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ เมื่อเราออกแบบโมเดลเรียบร้อยนะคะ เราก็นำ Life โมเดลนะคะมาประกอบการออกแบบนวัตกรรมนะคะ ซึ่งนวัตกรรมของเราประกอบไปด้วย สาม ชุดแบบฝึกทักษะนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการเขียนย่อความนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ชุดที่สองก็จะเป็นการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชุดที่สามคือการเขียนสรุปใจความสำคัญนะคะ ก็จะมีหน้าตาดังนี้เหมือนกันค่ะทีนี้ทั้งสามชุดแบบฝึกทักษะนี้นะคะ เราจะออกแบบให้เหมือนกับข้อสอบอัตนัยของข้อสอบโอเน็ตนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเรื่องการเขียนย่อความ เรื่องการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ แล้วก็การเขียนสรุปใจความสำคัญนะคะ ในชุดแบบฝึกทักษะของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแบบฝึกทักษะจำนวน สิบ ชุดนะคะ และมี pre-test post-test นะคะ และมีการ ให้คะแนนนะคะ เป็นรายบุคคล แล้วก็แปลผลคะแนนเป็นรายบุคคลด้วยค่ะ เมื่อเราได้ชุดนวัตกรรมของเราแล้วนะคะ โดยความร่วมมือนะคะในฝ่ายงานวิชาการของเรานะคะ เราก็จะนำนวัตกรรมเหล่านี้นะคะ ไปพัฒนาเด็กๆในตารางการสอนซ่อมเสริมวิชาหลักนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ตามตารางนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเรา ได้นำมาพัฒนานักเรียนเสร็จแล้ว เราก็จะมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อหาข้อผิดพลาดในงานที่เราได้ดำเนินการในครั้งนี้นะคะ เมื่อเราทราบถึงข้อผิดพลาดแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นนะคะ มาประเมินและต่อยอดในงานต่อไปค่ะ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้งานนี้พัฒนาดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราได้นำนวัตกรรมของเรานะคะ มาพัฒนาทักษะการเขียนของนักเรียนเราแล้วนะคะ เราก็มารอลุ้นกันว่าผลคะแนนโอเน็ตสาระการเขียนนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในวิชาภาษาไทยนี้นะคะ จะพัฒนาขึ้นหรือไม่ เมื่อผลออกแล้วปุ๊บ เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ คะแนนของนักเรียนของเรานะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของเราค่ะ ปรบมือ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ นักเรียนนะคะในปีการศึกษานี้นะคะ ก็รอพบกับนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ที่ครูจะสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนานักเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นทักษะใดนั้นนะคะ ให้นักเรียนรอติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดถูกใจเพจ โรงเรียนเจ้ไช้เอกชนการกุศลนะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางครับในช่อง YouTube นะฮะ ชื่อว่า Jeachaischool นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับขอบคุณครับ